ครับ สวัสดีครับ นี่การเป็นงานก่อกำแพงหินกันดินนะครับ ก็ที่บ่อตกปลา วี ไอ พี เก้าเก้าเก้า นะครับ บ่อวินนะครับ อมตะซิตี้นะครับ ก็มาดูนะครับ ความคืบหน้านะครับ วันที่ สิบเจ็ด เดือนเจ็ด หกแปด นะครับ ก็มาดูความคืบหน้านะครับว่า ถึงไหนแล้วนะครับ หน้างานนะครับ ก็อัปเดตกันแค่ทุกวันนะครับ ท่านใดที่ได้ติดตามก็จะได้ได้รับชมนะครับ ความคืบหน้าของทีมงานช่างนุกพัทยานะครับ ว่าไปถึงไหนนะครับ ใครที่ติดตามบ่อลูกนี้อยู่นะครับ ก็เป็นบ่อที่ขนาดใหญ่มากนะครับ พูดง่ายๆก็น่าจะใหญ่ที่สุดในแถบ นี้ก็ว่าได้นะครับ เป็นบ่อตกปลาที่ใหญ่ที่สุดในแถบอมตะซิตี้นะครับ บ่อวินนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะเน้นเรื่องความสวยงามความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ ก็การันตีอยู่แล้วนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงามเป็นหลักครับ นี่ก็อยู่ในขั้นตอนของการยาแนวนะครับ เก็บรายละเอียดนะครับ บันไดนะครับ ตัวนี้นะครับ พร้อมชันพักนะครับ พร้อมกระถางต้นไม้สวยๆนะครับ ครับก็ขอฝากผลงานด้วยนะครับ ช่างนุกพัทยานะครับ ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ รับออกแบบติดตั้งนะครับ กำแพงหินทุกชนิดทุกรูปแบบ ยินดีคำปรึกษาคำแนะนำนะครับ ครับงานดีงานไวงานแข็งแรงต้องนึกถึงทีมงานช่างนุกพัทยานะครับ ครับอยากทำกำแพงรอบเดียวแล้วจบต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีเรื่องความแข็งแรงนะครับ เป็นหลักนะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ให้คำปรึกษาคำแนะนำได้นะครับ ก็โทรมาที่เบอร์ ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ ศูนย์ ห้า แปด ห้า หนึ่ง ห้า นะครับ ครับเพื่อนท่านใดที่กำลังมองหาช่างฝีมือดีๆนะครับ ก็ต้องนึกถึงทีมงานช่างนุพัทยานะครับ การันตีนะครับ เรื่องความแข็งแรงความสวยงาม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ก็จะมาอัปเดตให้ได้รับชมกันนะครับ จนฝากงานจะเสร็จนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ คนทำหินช่างนุพัทยานะครับ สวัสดีครับ